อ่ะเปิดรายการสักที
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะ
อืม
วันนี้พาทุกคนมาเกี่ยวกับเทศกาลเชงเม้งของคนจีนนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ จีกุ้งโบเกอร์
อืม
ท่านพี่ ข้ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ท่านพี่ด้วยล่ะ
อะไรเหรอแม่นาง
ท่านพี่คอยดูดีๆนะคะ
มันคืออะไรเหรอแม่นางข้าอยากจะรู้จนใจจะขาดดิ้นแล้ว
นี่ไงคะท่านพี่ ถ้าสนใจเกี่ยวกับประกันภัย ประกันรถยนต์ ประกันชีวิต ติดต่อหาข้าได้ที่ไลน์นี้เลยนะคะ
ได้เลยแม่นาง
โดยตุ๊กตากันดาพันธ์ทองสมบูรณ์นะคะ
อ่า อืม
เกี่ยวกับประกันวินาศภัยแล้วก็ประกันชีวิต
อืม
แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะก็
อืม
แล้วก็ตะกาก็ไม่ได้มาคนเดียว
อ่ะวันนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ทุกคนคะ โชว์ โชว์ ซี อี โอ นิดนึง มาอ่ะปล่อย
โอ้ทำไมทำไมต้องโชว์
ปล่อยอยากโชว์
อืม
<laughs> ค่ะ เอ่อ เทศกาลของ ของพี่หมีใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของผมเชงเม้ง
อ๋อ เชงเม้ง ของคนจีน
เออ
ค่ะ ของคนจีนเขาทำยังไงกันคะ
แม่อันนี้เดี๋ยวเราไปไหว้แปะกงกันก่อน
เร็วๆเธอไปไหว้มาแล้วเดี๋ยว
Oh my god.
อ่ะ
ก็คือ
เพื่อนเพื่อนเราเต็มเลยวันนี้
ค่ะ แต่ก็แปลกๆเนาะ ดูสิคะทุกคนดู
อืม
ก็เขาให้
บรรยากาศ
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาบอกให้ก็จริงๆคำว่าเชงเม้งก็คือเรื่องของความบริสุทธิ์ไปไหนคะเนี่ย
แบบนี้ครับ
ไปไปทางไหนคะ ไป
อ่ะพิธีกรวันนี้น่าถ้าทางจะหลงนะครับโอเค
ความบริสุทธิ์นะ ทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีๆแหละ เป็นงานรื่นเริงรื่นรมนะคะ ความสามัคคีสมานฉันท์อะไรอย่างนี้แหละนะ อ่า ก็ของคนจีนเขานะคะ คนจีน ใช่ไหม ใช่ แล้วเราก็จะเอาส้มกับธูปนี้ไปทำอะไรคะ
เอาส้มนี่ไปไปไหว้เออเขาเรียกว่าเจ้าที่นะฮะเจ้าที่เอ่อของที่จะมาดูแลเอ่อสุสาน
เจ้าที่ เจ้าที่ที่จะดูแล
สุสานแห่งนี้นะครับ
อย่างนี้ ค่ะ
อันนี้เราก็เดินทางนะครับ เดินทางมาไหว้แปะกงนะครับ
แปะกง
แปะกงก็คือเจ้าที่สุสานเอ่อของภูเขาแห่งนี้นะครับ
อืม
ซึ่งมีประวัติชะเอ่อมายาวนานนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ก็คอยดูแลผู้เสียชีวิตเอ่อคน คนที่อยู่เบื้องหลังความตายนะครับแล้วก็
อ๋อเราไปเนี้ยเหรอ
คอยดูแล รักษา
อ๋อ
ให้ให้สงบสุข
อ๋อเขาดูแลปกป้องรักษา
นะครับก็โหวันนี้ก็มีคนมาไหว้เต็มเลย อ่ะเดี๋ยวเราไป ไหว้กันขอพร ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะโอเค โต๊ะได้เลย
อ่ะ นี่นะคะ ธูปที่เราถือมาเมื่อกี้นี้ก็ต้องทำการจุด นะ แล้วส้มนี่ก็เขาบอกให้วางไว้ตรงโต๊ะได้เลย อ่ะ วางนะคะ อืม นี่เป็นบรรยากาศ รอบๆนะคะ อ่ะ พี่หมีออกมาแล้ว ก็ จุดธูป
ไหว้ตรงนู้นเออเจ้า
ไหว้ตรงนู้น
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เออเทวดาฟ้าดินก่อนอ่ะ
เทวดาฟ้าดิน
Wow.
ค่ะ
อ่ะ
ป้าค่ะทุกคนค่ะ อยู่ตรงไหนคะ
ไหว้ขอพรเนี่ยครับ
เทวดาฟ้าดินอยู่ไหนคะ
เนี่ยห้าดอกใช้ธูปห้าดอกอ่ะ
นี่เลย อ่ะ โอเคใช้ธูปห้าดอก
อ่ะขออธิษฐาน
ขอพร ขออธิษฐาน
เดินทางไปไหนปลอดภัยปลอดภัย
เดินทางไปไหน เทวดาฟ้าดินเจ้าขา
อ่ะ
ปกป้องคุ้มครองครอบครัว ของพี่หมี ครอบครัวเรา แล้วก็ครอบครัวของ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ให้
อ่า
เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ค่ะ
สาธุ
แคล้วคลาดจากคนภัยศัตรูหมู่พยามารทั้งปวง แล้วก็
อ่า
พบเจอแต่คนดีมีศีลนะคะ ห่างไกลจากคนพาลเป็นล้านโยชน์
Wow.
อืม
ชีวิตคิดดีพูดดีทำดี ค่ะ
ครบหนึ่งล้านซับเลยไว
อ่ะไหว้เทวดาฟ้าดินแล้วค่ะ
อ่ะ
พี่พี่ไหว้ อืม
ห้าดอก นี่ครับสาธุ
อืม
โชคดีปลอดภัยหนึ่งล้านซับไวๆ หนึ่งล้านซับแล้วก็ไปสิบล้านซับ
สาธุ คนจีนเขาพูดคำว่าอะไรกัน เฮงเฮง
เฮงเฮงรวยรวย
เฮงเฮงรวยรวยโอเค
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
เงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ เฮงเฮง ไหว้เทวดาฟ้าดินเสร็จแล้ว
ก็มาไหว้เจ้าที่
ไหว้เจ้าที่ต่อ
ให้แล้ว
ค่ะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
นี่นะคะ ไหว้เจ้าที่
เจ้าที่เจ้าทางเซียนเซียน
อ๋อ
ท่านเซียนทั้งหลาย
มีสามองค์เหรอคะ โอ้
ท่านเซียนทั้งหลาย คุ้มครองไปไหนมาไหนก็
ค่ะสาธุ นี่เขาวางสามจุดเห็นไหม
ครับ
ตรงกลางก่อนแล้วก็ซ้ายขวานะคะ
ครับแล้วก็เอ่อปักอย่างละ
แล้วก็ ไป
ดอกตรงนี้ครับ
นี่
อืม
หนึ่ง
อ่ะ
สอง
อันนี้อย่างละสามดอกนะครับ
ค่ะ หนูเหรอ
ใช่แล้วจะได้โชคดี
อ๋อโอเค ค่ะจะได้โชคดี
ปลอดภัย
เจ้าที่เจ้าขาหนู
ใช่
หนูมาแล้วค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับเจ้าที่เจ้าทางครับ
หนู หนูหนูจะเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็หนูขอให้เจ้าที่เจ้าทางดูแลปกป้องคุ้มครองรักษาพวกเราทุกคนนะคะ
ให้เอฟซีดู
รวมถึง เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะให้เรา
ครับ
คิดดีพูดดีทำดี พบเจอแต่คนดีมีศีลห่างไกลจากคนพาลเป็นล้านโยชน์แล้วก็ ชีวิตประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง จุดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะโอเค
ที่เหลือก็ ปัก
ซ้ายหนึ่ง
ปักเลยครับไม่เป็นไรครับ
ปักหมดเลยนะคะ
ปักหมดเลยครับ
อ่ะรวยรวย
รวยๆเฮงๆรวยๆ
รวยรวยแข็งแรง
ระวังจุกจี้นะครับ
เวลาปักก็ต้องดูตาม้าตาเรือนะคะ
อ่า
ค่ะ เสร็จแล้ว
เอาเดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่ง
นั่งแป๊บหนึ่ง
ในระหว่างนั้นเราก็ดูบรรยากาศ
ดูบรรยากาศ
อ่าโดยรอบ
มีสิงโตด้วย
Oh my god.
ๆไหนอ่ะ
มีเสือสิงโตที่มีพวงมาลัยอยู่บน หัว
มีเต็งล้างสีแดง
เต็งลัง
ครับ
เต็งลังคืออะไรเอ่ย
เต็งล้างอ๋อมีสิงโตด้วยเต็งล้างก็คือ
เต็งลังคือดอกกลมๆเนี่ยเหรอคะ
เออแขวนไว้ก็จะได้
สวยดีนะคะ ดูเป็นสิริมงคลกับชีวิต
ใช่ ใช่
เราไม่ได้ปักตรงนี้
อืมไม่เป็นไร
พญา พญาสิงโตพญาเสือ
พญาสิงโตพญาเสือ
ใช่น้องอะไรที่เชียงใหม่ไหม
เออไม่น่าจะใช่นะ
น้องมีนา อ๋อ ไม่เกี่ยว
อืม
ค่ะ
เชื่อมโยงเข้าจนได้เนาะ
อ๋อ น้องมีนาไม่ได้มานะคะ
อืม
เพราะว่าที่นี่เราอยู่กันที่ เอ่อ สุสาน
สุขสมบูรณ์
สุขสมบูรณ์นะคะจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับ ใครเคยมาบ้างเอ่ยยกมือด้วยนะครับ
ครั้งแรกเลย
อย่าลืมอ๋อ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ใช่ วันนี้คือวันที่ แปดธันวาคมนะครับ โอ้อากาศเริ่มเย็น
อ่ะ พี่คุยกับท่านผู้ชมหน่อย แปดธันวาคมแล้วยังไงเหรอ
อืม
วันดีไหม
ก็ปกติเชงเม้งเขาจะเดือนเมษาแต่ทำไมของเราเนี่ยจะต้องย้ายมาเดือนธันวาเพราะว่าอากาศมันเย็น
อ่าฮะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับอากาศมันเย็นเพราะว่า
อือฮึ
เอ่อที่ประเทศจีนเนี่ย ตอนเนี้ยธันวาเนี่ยจะเป็นอากาศค่อนข้างเย็นแล้วก็หิมะตก
อ๋อ ค่ะ
เขาก็เลยไม่นิยมไหว้กัน
ค่ะ
ใช่ แต่ของเราอ่ะดันไปไหว้ตามเขาก็คือ ช่วงเทศกาลเมษาซึ่งมันร้อนมากแต่ประเทศจีนเนี่ยก็คือบรรยากาศเป็นค่อนข้างสบายๆ
<laughs> ค่ะ
ไม่มีหิมะตกแล้ว
ค่ะ
แต่เดือนธันวาเนี่ยโอ้โหจะตกหนักเลย
อืม
ตามภาพที่ผมบรรยายเนี่ยครับท่านผู้ชมก็จะเห็น
อืม
อืมหิมะตกหนักมากโอ้โห ไม่ใช่ตกแบบนี้นะฮะไม่ได้ตกแบบนี้อืมแล้วก็ไม่ใช่ฝนตกด้วย
<laughs>
อืม
เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นช่วงนี้
ใช่เปลี่ยนเป็นช่วงนี้
เพื่อความสะดวกหลายๆอย่าง
ใช่ถ้าเกิดช่วงเดือนเมษาเนี่ยมันก็จะ
ตับแลบ
โอ้โหร้อน
<laughs>
คนก็นิยมมามาไหว้ในช่วงเดือนธันวาคม
ค่ะ
กันเยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็รถก็ไม่ค่อยติดด้วยเนาะ
อือฮะ
รถ ไม่ค่อยติดด้วยแต่ช่วงนี้ก็คนเยอะขึ้น
วิวนี้สวย ค่ะ
อืมอันนี้คือเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อ
พวกสิงโต
ค่ะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
สิงโตเสือ ใช่เวลาหลงป่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน
นำทางออกจากป่า
นำทางใช่
ค่ะ มาประจำทุกปีหรือเปล่าคะ
ทุกปีครับปีละครั้ง
อ๋อ
ครับแต่วันนี้ก็อาจจะเลือกที่วันดีๆอาจจะเป็นพวกวันธงชัยอะไรเงี้ย
ค่ะ
วันพระอะไรเงี้ยวันนี้ตรงกับวันพระพอดี
อืม
อืมวันธงชัยด้วยโชคดีโชคดี
วันดีมากๆเลย แล้วก็ให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน
โชคดีด้วย
อ่า ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
Wow.
ครับ
ค่ะ เห็นมีของนำมาไหว้ป๊าป๊าอาม่าอากงเหล่าบรรพบุรุษเยอะแยะเลยนะคะ
เยอะแยะเลยครับของเรานี่ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับซึ่งเราจะอธิบายให้ให้ฟังไปเบื้องต้นก่อนส่วน
อ่า ค่ะ
อี พี ที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูอีกทีนึงเพราะว่าโอ้โหจะจะเยอะมากเลย
อ่าฮะ
อืมมีหลายหลุม
หลายหลุม
หลายหลุมเลย
ค่ะ ก็บรรพบุรุษอะเนาะ
ใช่เขาเรียกว่าทัวร์หลุมเชงเม้ง
ค่ะ ทัวร์หลุมเชงเม้ง อ่า เทศกาลเชงเม้งนะคะ
อันนี้ด้วยวะ
สำหรับ อี พี ที่หนึ่ง ค่ะ
อืม
อันนี้เรารออะไรกันนะคะเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราเราลาส้มแล้วเสร็จแล้วก็เราก็จะไปไหว้
อ๋อ
ปลาต่อ
ที่หลุม
ใช่
ที่ป๊าป๊าของ พี่หมี อุ้ย
อืมอะไรเนี่ย โอ้โหดูจับทูบดิ
<laughs>
แดงไปหมดเลย เป็นไรเนี่ยเหงื่อแตกเหรอ ดู
เหงื่อตกกระจายเห็นมือตัวเอง
อืม
ตกกระจายหมดเลย
ใช่อ้าวเดี๋ยวเราลาส้มแล้วก็เตรียมตัวไปไหว้กันต่อ
ค่ะ
ครับ
ไปค่ะ
ไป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  อะไรเนี่ย
ทำยังไงคะพี่เวลาลา
วิธีการลา
หนึ่งสองสาม
อืม อ่าแล้วก็
หนึ่ง สอง สาม
ครับนี่คือการลาครับ
โอเค
บอกว่าเดี๋ยวเราจะขอลาไปไหว้ก่อน
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นไทยก็เสสังมังคลายาจมะนะคะ
อืม
ทานได้ทุกคนทั่วหน้า
Wow.
อืม
อันนี้ก็คือเราลาจากตรงนี้แล้วเราจะเอาไปไหว้
ไม่ใช่ครับอันนี้เราไม่ได้เอาไปไหว้ครับอันนี้เดี๋ยวเราเอาไป ไปทานเพื่อเป็นสิริมงคล
อ๋อโอ้วิวนี้สวยพี่เดินลงไปเลยค่ะ
จะได้โชคดีโชคดี
อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
สำหรับจุดนี้
อ่า
เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาที่ดูแลบรรพบุรุษของเรา ค่ะ นี่นี่คือห้องน้ำนะคะ ที่นี่สะอาดมากเลย
ใช่ครับ นี่คือป้ายครับ
<coughs> เข้ามาก็เจอห้องน้ำ เจอห้องน้ำเสร็จแล้วก็เจอป้าย ป้าย
เขียนว่าโต๊ะหินอ๋อ
อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก
เป็นภาษาจีนกลางนะครับ
หวอไอ้นี่ไม่ใช่
เฮ้ยใช่ที่ไหนต้อง
อ๋อ ชื่อสถานที่
ศาลศาลแปะกง
อ๋อ ศาลแป๊ะกงเหรอคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่า
ใครถ้าเกิดใครดูเรื่องหนังเรื่องไซอิ๋วอะอะไรพวกเนี้ยก็จะเห็นลักษณะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีพวกเซียนเซียนอะไรพวกนี้อยู่ครับเนี่ยครับประมาณนี้เลยเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อ
ครับ
เจ็ดเซียน ห้าเซียน อรหันต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะ นี่เดี๋ยว พี่หมีก็จะพาพวกเราทุกคนนะคะ กลับไปที่สุสานของคนจีน ที่นี่คือสุสานสุขสมบูรณ์ จังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรี สวยไหมคะทุกคน อากาศดีมากๆเลยอ่ะ อ่า ป๊าป๊าหนูมาแล้ว ใช่ปะ
ใช่แล้ว
อ่ะ
ข้างทางนี้ก็โอ้โห
ค่ะ สวยไหม
เป็นวิว
ดอกหญ้า เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้สวยไหม
มีป่าทางซ้ายก็จะเป็นวิวอีก
ทางซ้ายก็เป็นวิว
ภูเขา
ค่ะ
สวยไหมครับตอนเงียบเป็นสิ่งที่เงียบสงบ
ซ้าย อืม
น่ามาเดินเล่นไหมครับท่านผู้ชม
อือหือ
ใครอยากจะมาทำสมาธิหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็แวะมาได้นะครับ
ฮะ ฝึกจิตใช่ไหมคะ ฝึกจิต
ใช่ครับฝึกฝึกจิต
อืม อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการไหว้ต่อไป
ค่ะ โอเค บางศาลก็จะบางหลุมก็จะรกร้างนะคะ ว่าบางหลุมก็จะมีคนมาไหว้ดูแล อืม อะไรแบบนี้
อันนี้ถ่ายอะไรครับ
ไม่รู้ ถ่ายมาม้า
ในระหว่างนั้นก็รอ บรรยาบรรดาลูกทีม
มีอะไรมั่งคะเนี่ยพี่หมี
อืมก็จะมีพวกซาแซซาแซก็จะเป็นพวกเป็ดไก่นะครับแต่ตอนนี้ตอนนี้ก็มีแมลงวันนิดนึงเราก็เลยปิด
หมายถึงน้องอยู่ในถุง
ใช่แล้วซาแซก็จะเป็นพวกเป็ด
อันนี้คือ เป็ด
ไก่อ่าผลไม้หมูกรอบ
ไก่ มีหมูกรอบด้วย ค่ะ
ใช่ครับครบ
มี
มีขนมของหวาน
ค่ะ
อันนี้เรามีขนมจีนด้วย
อือฮึ
อันนี้ยังมายังมาไม่ครบนะครับ มันมีพวกผลไม้แล้วก็กระดาษทองประทัดจุดให้เป็นสิริมงคลนะครับ
ค่ะ
อืม
อะไรแบบนี้
อืมอันนี้บ้านของป้าก็จะเป็นอย่างนี้อืมครับมีเสื้อผ้าด้วย อืมครับ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ พิธีกรเพิ่งมาครั้งแรกเป็นไง
Wow.
เป็นไงอากาศดีไหม
ดีมากเป็น
มาสูดโอโซน
ทุกคน
น่ามาทำสมาธิเนอะ
เป็นพันๆหลุมเลย
เออใช่ใช่ใช่
สุด
เห็นเห็นชอบ ชอบปฏิบัติธรรมไม่ใช่ครับก็
ใช่ ชอบทำสมาธิ
มามา มาทำตรงนี้ก็ได้นะครับ
ดูดิ นู่น
นี่เนี่ยเชิญเชิญทำตรงนี้ได้เลยหาสมาธิ
นู่น
แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งพิธีกรตรงนี้แล้วก็กลับบ้าน กลางคืนอาจจะได้เจอหวยหรืออาจอะไรก็ แนะนำท่านผู้ชมได้นะครับว่า เออเข้ามากระซิบบอกบอกตัวเลขอะไร
รวยแล้วอย่ามาตามกันนะ
<laughs>
แต่อากาศดี
อืม
ค่ะอากาศดี
อากาศไม่ร้อนเลยนะครับ
ใช่ ไม่มีแดดเลย
โอ้โหถ้าเกิดเป็นช่วงเดือนเมษายนนี่ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้เนอะโอ้โหแล้วลองลองคิดดูมาไหว้แบบเนี้ย โอ้โห ร้อนตับแลบ อืม อี พี แรกเราก็จะเสนอเรื่องเกี่ยวกับบรรยากาศนะครับ
ดอกหญ้าก็สวย
อืมไม่เด็ดอีก
สวยไหม
มึงซนจริงๆเลย
เอา เอาดอกไม้มาให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ
มึงซนจริงๆเลย
ขอมอบดอกไม้
ซนมากเลยตอนนี้
ในสวนอุ๊ย ได้ยินเสียงประทัดอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้พิธีกรเขาจะจุดประทัดให้เราดูนะครับ
อ๋อ โอ้ เดี๋ยวหนูเป็นผู้ช่วยพี่หมีดีกว่าค่ะ
เรา
อ๋อ
อืมอันนี้มีต้นมะพร้าวด้วยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราหิวหิวเราก็สามารถปีนขึ้นต้นมะพร้าวแล้วก็
ไม่ ไม่ใช่
อ่ะ
เรา เราเอามาตั้งเยอะเราไม่ต้องปีนขึ้นไป
อ๋อไม่เราหิวหิวเราก็นี่นะครับนี่เรามีต้นต้นมะพร้าวนะครับขึ้นไปปีนแล้วก็
Wow.
อันนี้มีสีขาวด้วยสวย
เด็ดลงมาปอกปอก กินได้เลยนะครับ อร่อยเลย
อร่อยเลย
ใช่แล้วอือหือบรรยากาศดีมาก ได้ยินเสียงนกด้วยเสียงนก น่าจะเป็นนกนกนางนางนวลนะครับท่านผู้ชม
มาม่าบอกมาม่าเรียงลงไปในป่าแล้วว่า
ทำไมอันนี้ต้องต้องโปรย เออ
ทำไมหาไม่เจอ
เอฟ ซี รู้ไหมครับทำไมถึงต้องโปรย
งงง
โปรยเพื่ออะไร ใครใครรู้ช่วยช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ของคนญี่ปุ่นเขาจะไม่มีนะของคนจีนเขาจะมีเนี่ย
หาหาหาหินมาอันแล้วอ่ะ
หิน
หินเอามาทับ ไม่งั้นเราปีหมด ใช้ได้นะลูกนะ เองเองถ้าจะบอกได้เอง
นะ
เดี๋ยว มันจะได้สวยๆ เวลาอาบ เวลาอยู่ว่างๆนะ
นี่ น้อง
เอาไอ้เอาไอ้สบู่กับไอ้
น้องๆเขาปู สี
แบกกิ้งโซดานะมาถูอย่างเงี้ย
สวยไหมคะ
สบู่แล้วก็แบกกิ้งโซดา
ป๊าป๊าน่าจะ
สวยไหมท่านผู้ชม
เรียกว่ามีความสุข <laughs> เพราะว่า เห็น เห็นหลุมนู้นไหม หลุมนู้นเป็น
สบู่อะไรก็ได้นะแล้วก็เออ
ไม้ แต่ว่าหลุมเราเป็น
ปัดปัดปัดต้องทุกวันเลยนะ
เป็นแบบว่า กระดาษที่เป็นสี
อืม
อาบน้ำอ่ะเวลาจะอาบน้ำอ่ะถูนะถูถูถู
สี
แล้วมันจะได้ขาวขาวสวยๆ
ของฝรั่งก็ Merry Christmas นะครับของคนจีนก็ Merry เชงเม้งฮะ
ฝนไม่ตกหรอก
เอามาเผื่อไม่เป็นไรนี่ เอามาเผื่อ ไม่ตกก็ดี
อืม ก็ทำการเผาเกี่ยวกับเงินทองนะครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ของใช้ต่างๆ
เวลาเองจะ
เขามีความเชื่อ
ลมเปลี่ยนทิศ
ใส่เข้าไปเองต้องเตรียมข้อมูล
เขามีความเชื่ออย่างนั้นนะครับ คนในสมัยก่อน
เขา
มีพาสปอร์ตด้วย
อันนี้ก็เป็นทองแท่ง
อันเล็กๆกลมๆนั่นคือพาสปอร์ต
ขอให้หนูให้สักแท่งหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
ป๊า
เอาเลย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 
ช่วยช่วยลง
อืม อืม
ค่อยๆลง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นพวกพาสปอร์ตนะครับเป็นใบเล็ก
จะไปเที่ยวไหนก็ได้จะไปญี่ปุ่นก็ได้
ๆอ๋อ อ๋อไปเที่ยวที่ไหนก็ได้โอซาก้าก็ได้
มีพาสปอร์ต ไอ้ตุ๊กตามันจะหนีไปไหน
อ๋ออ๋อ
ร้อนอ่ะ อันใหญ่ ร้อนอ่ะ
อืมยี่ห้อกุชชี่ด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดา
มาก็คือไอ้นี่ ให้หมีให้หมีเอาทูบ
ไม่ใช่เอาไฟแช็กอะอยู่ไหนวะ
พอ พอตรงนี้ดับแล้วนะคะก็
นี่เอาเอาทูบดิ
ไฟแช็กอะหายไปไหน
อันนั้นก็คือ
อืม ตัวเองมันเป็นคน
ที่อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
จะไปจุดประทัด
เฮ้ยทำไมไม่ใช้
เออ ตลาด
อืม
ใช้อย่างนั้นน่ะ
เอาทูบ
อ๋อใช้ทูบเหรอ
<laughs>
เอาทูบยาวๆอ่ะ
เออ
เทศกาล
ใช้อันนั้นน่ะใช้ทูบดิ
เชงเม้งนะคะ
อืม
ไหว้
จะจุดแล้วเหรอจะจุดเลยเหรอ
มีของคาวของหวานผลไม้
จุดเลยไหม
เก้าโมงสามห้าเองนะจะรีบไปไหนอะ
นะคะแล้วก็ น้ำชา เหล้า เนาะ
จะรีบไปไหนอะ
แล้วก็มี
ร้านร้านเจ๊เมียงก็ยังไม่เปิด
เอ่อ
อ้าว
ไปไหน
ก็อาม่าบอกให้จุด
เสื้อผ้าเนื้อเผาอะไรต่างๆให้
รอก่อนนี้อันนี้มันยังไม่มันเนี่ยมันยังไม่ลดเลย
อันนี้เป็น ประทัด
ลดเหลือครึ่งนึงก่อน
ซึ่ง
อืมก็ได้
เตรียมเตรียมจะจุดเฉยๆแต่ยังไม่จุด
เทียนก็ยังไม่ได้ลดเลย
อืม
ยัง ยังไม่ได้จุด เดี๋ยวรอก่อน
สวยเนาะ สวยไหมคะทุกคน สวย
นินทาอะไร
สวยจังเลย
นี่ทำไมไม่มาทางนี้อ่ะ ดูไปดม
อ๋ออยากกินมะพร้าวเหรอแน่ๆเลย
<laughs> สูงเชียว
ไปขึ้นขึ้นหาลิงสักตัว ขึ้นไปเด็ด
จะเหมือนมะพร้าวกะทิ ลูกสีน้ำตาลลูกสีแดงๆลองซูมเข้าไปดู
จริงๆพิธีกรตุ๊กตาเราก็ขึ้นสามารถขึ้นไปเด็ดได้นะท่านผู้ชมเขาเด็ดมะพร้าวเก่งมาก
ลิงดูลิง
เนี่ย เขาเด็ดเก่งมากเลย เป็นต้นไม้ ต้นมะพร้าว
สวยอ่ะ วิวสวยอ่ะถ่ายไปทางนี้ เชิญ
พอแล้ว
ป้ามาหาไหมคะ
อืมนะ
ป้ามาหาไหม
อ่าไม่ละป้าไปเที่ยวแล้ว
ทุกคนลองกลับไปย้อนดูนะคะเขาพูด
แม่วันรู้ไม่ได้ไปกินเดี๋ยวนี้ก็ไป
ตัวเลขอะไรไปแล้วเผื่อใครจะเฮง
อาหารอร่อยด้วยถูกด้วย
วันที่วันนี้
Nice.
อ่ะอ่ะไป
น่ารักไหม
อ่ะหนีจุดเลยไป
อ่ะ
บรรยากาศดีเนาะ
ไม่น่าเชื่อเลยร้านนี้เพราะมันไม่ให้ลูกหลานมันมาบริหารโอ้โห
เขาจะจุดแล้วนะคะ
คนเต็ม
เด็กๆโอเคไหมอ่ะ
ดิฉัน
ถ้าไม่ไปกินเจ๊เมียนโอเคป่ะ
ดิฉันอยู่ใกล้ไปหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อจะไปหนีประทัดใช่ป่ะ
เห็นไหม ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น เอานะคะ จุดแล้ว ควันขึ้นแล้ว
Oh my god.
อ้ายพี่หมีออกมา คน โอ้โหป้าป้า โอ้โห
ดูเลขด้วยนี้ไปดูดิ ดูแล้วซื้อ
โอ้โห ทุกคนคะ มีแบบ อ่า
หกหกแปด สามแปดหกหกแปดสามแปด หกหกแปดสามแปด
<laughs>
อ่ะไปดูไปดู
เล่าสู่กันฟังเฉยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่ะลองไปดู หกหกแปดสามแปดนะครับท่านผู้ชม สนใจก็
<laughs>
โอเคเลย
อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวเราก็เก็บ
เดี๋ยว
เก็บของย้าย
ของนะคะลา ค่ะ
เลเวลให้มา
เราก็ไปทานอาหารกันเนาะ
ครับผม ครับครับเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันเจอกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ
เจอกัน
นั่นแหละตักขึ้นไปเลย
เอออ๋อถ้วยแบ่งอยู่นี่เหรอ
ไม่เอาเยอะนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าแกงอะไรนะ ผัด
อันนี้ก็เรียกแกงอะไรลูก
อ๋อผัด ผัด ผัดปลาอินทรีป่ะ
อ๋อไปซี
ปลาอินทรีผัดชา
ไปซีผัดชา
โอเค
อาหารแนะนำ
อันนี้คือห่อหมกทะเล อ๋อ อ้าว
ทุกคนคะ
เป็นไง สนุกไหม
สนุกมากเลย วันนี้ไปเชงเม้งมาเนอะก็เป็นการขอบคุณบรรพบุรุษนะคะ แล้วก็พบเจอญาติญาติของ ซี อี โอ ช่องหมีชาแนลทีวีนะคะ เราเมื่อกี้ก็ทานกับข้าวอร่อยๆลืมไปเลยนะเลยได้มาปิดคลิปที่นี่นะคะก็
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ครับ แล้วโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหน เมื่อไหร่ในในโลกใบนี้ไปทั่วโลกเลย
ไปด้วยกันนะ
นะครับ ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ subscribe ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
พบกันใหม่ในคลิปต่อไป
อืม บาย